สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ การถ่ายทอดสดนะครับบรรยากาศงานชุมนุมเยาวชนโลกที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสนะครับวันนี้เป็นวันที่สามของงานชุมนุมเยาวชนโลกแล้ว นะครับวันนี้ไฮไลท์ในวันนี้นะครับก็คือการ เดินทางไม้กางเขนพร้อมกับพระสันตะปาปาฟรังซิสเวลา สิบหกนาฬิกาที่นี่หรือว่าตรงกับเวลาในประเทศไทยก็คือเที่ยงคืน นะครับ ยี่สิบสี่นาฬิกานั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ใกล้กับสถานที่ที่เราจะต้อง อานัดพบกันนะครับเพื่อที่จะเตรียม ตัวเพื่อสำหรับการเดินทางกางเขนนะครับพร้อมกับพระสันตะปาปา นะครับไกลๆนะครับก็เป็นทะเลนะครับพี่น้องถ้าจะเห็นยอดโดมแหลม ยอดโดมแต่ไม่แหลมนะครับคล้ายๆอาสนวิหารที่จันทบุรีก่อนที่จะมีการต่อเติมโดมนะครับก็คืออาสนวิหารนะครับ ของที่นี่นะครับแล้วก็บนบนภูเขาด้านบนก็คือปราสาทของเซนต์จอร์จนะครับก็เป็นปราสาทเก่าแก่โบราณหรือว่าเป็นพระราชวังเก่าแก่โบราณนั่นเองอยู่บริเวณเหนือสุดนะครับแล้วก็รอบๆนี้ก็เป็นศูนย์กลางหรือว่าใจกลางของเมืองลิสบอนนั่นเอง นะครับพี่น้องครับที่ที่ผมอยู่นี้เขาเรียกว่าลานสาธารณะนะครับของนักบุญเปโตรแห่งอาคันตารานะครับ ซึ่งเป็นนักบุญองค์สำคัญนะครับของโปรตุเกสที่เขามีความเคารพรักนับถือนะครับแล้วก็เป็นสวนสาธารณะเก่าแก่นะครับซึ่งผมเห็นพื้นที่เขาทำนะครับก็มีอายุตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย หกสิบเจ็ด นะครับหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยกว่าปีมาแล้วนะครับที่เขามีการบูรณะหรือว่าทำสวนสาธารณะนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ในโอกาสงานชุมนุมเยาวชนโลกนี้นะครับสวนสาธารณะแห่งนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญนะครับที่บรรดาเด็กๆและเยาวชนก็จะขึ้นมาชมวิว นะครับซึ่งเป็นวิวที่สวยงามมากนะครับเป็นภาพพาโนรามา นะครับแล้วก็บริเวณใจกลางตรงนี้ นะครับตรงถนนเราหน้าหน้าเรานี้ที่เป็นต้นไม้เขียวๆด้านล่างนี้นะครับก็เราจะไป ร่วมชุมนุมกันนะครับซึ่งเราเคยไปร่วมชุมนุมกันมาแล้วนะครับตอนพิธีเปิด นะครับแต่ตอนเย็นวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับและเดี๋ยววันนี้ เราก็จะ มีการเดินทางไม้กางเขนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะครับบรรดาเด็กๆและเยาวชนก็ได้มีโอกาสต้อนรับพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับที่ได้เสด็จเดินทางมาถึงกรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ เข้าพบกับบรรดาบิชอปบรรดา พระสงฆ์นักบวชชายหญิงสามเณรนะครับ ของประเทศโปรตุเกสแล้วก็ประเทศใกล้เคียงด้วย นะครับ บรรยากาศวันนี้ก็มีความร่มรื่นสวยงามนะครับพี่น้องครับขึ้นมาแล้วเราก็ได้สัมผัสลมที่เย็นๆนะครับพี่น้องครับเราสังเกตเห็นว่ามีบรรดาเยาวชนนะครับหลายคนแล้วก็หลายกลุ่มเลยอันนี้ก็เป็น ไม่ทราบว่าจากประเทศอะไรนะครับก็กำลังอ่านพระคัมภีร์กันอยู่นะครับและบางคนก็ พักผ่อนนะครับก่อนที่จะได้เวลานัดหมายนะครับอีกประมาณสองชั่วโมงข้างหน้านะครับบรรดาเด็กๆและเยาวชนก็จะได้เดินทางกางเขนพร้อมกับพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นกิจกรรมหลักกิจกรรมหนึ่ง ของงานชุมนุมเยาวชนโลกนะครับ ครับที่นี่ก็มี คนมาพักผ่อนท่องเที่ยวมากมายเลย นะครับมีการเล่นดนตรี นะครับ เสียงเพลงไพเราะนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ออกนะครับแล้วก็ให้พี่น้องได้สัมผัสกับดนตรีที่เขาได้เล่นอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ มีร้านอาหารนะครับเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เป็นพิเศษสำหรับเด็กๆเรียกว่าหลังจากรับประทานอาหารกลางวันแล้วก็คือมาพักผ่อน กันสักเล็กน้อยนะครับเก็บแรงเอาไว้นะครับเพราะว่า อีกประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ อีกสองชั่วโมงที่กำลังจะมีถึง นะครับก็ จะเป็นการเดินทางกางเขนนะครับ พร้อมกับพระสันตะปาปาฟรังซิสนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะว่า เป็นมุมที่ที่สำคัญนะครับก็จะสามารถมองเห็นเวที นะครับที่พระสันตะปาปาฟรังซิสจะเสด็จมา แล้วก็บรรดาเยาวชนก็จะเดินรูปสิบสี่ภาค พร้อมกับพระสันตะปาปานะครับ อันนี้ผมก็มาที่จุดชมวิวแห่งหนึ่งนะครับของเมือง ถนนสายที่อยู่ข้างหน้านี้ครับที่มีต้นไม้สีเขียวนะครับก็จะเป็นจุดนัดพบของเราถ้าเดี๋ยวถ้าเกิดเราลงไปข้างล่างจะเห็นว่ามีบรรดาเยาวชนหลายแสนเลยนะครับ มุ่งตรงไปสู่ นะครับปาร์คที่อยู่ด้านบนนะครับ ปาร์คของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ ที่เจ็ดนะครับตามแนวต้นไม้นี้นะครับมุ่งไปสู่ ข้างบนเล็กๆนะครับที่ เป็นสีฟ้าๆแล้วก็มีธงชาติอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นปรำพิธีหรือเป็น พิธีนะครับ พระแท่นบูชานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศอีกสักเล็กน้อยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นภูเขาสูงอีกลูกหนึ่ง นะครับซึ่งมีความสำคัญนะครับแล้วก็ สมัยก่อนก็คงเป็น บ้านของบุคคลสำคัญนะครับเป็นพวก ข้าหบดีหรือว่าเป็น พวกข้าราชการชั้นสูงก็จะมา ตั้งบ้านอาศัยอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปดูนะครับว่า เฮ้ยมีหมาตัวนึงนะครับพี่น้องครับ หมาได้ลงไปดู ในสระน้ำเลยครับว่าอากาศร้อนนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ มันลงไปแล้วนะไปแล้วนะครับพี่น้องครับ แล้วมันก็ขึ้นมา พี่น้องครับก็เป็นบรรยากาศรีแลกซ์นะครับแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะครับแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรม ที่แตกต่างกันนะครับของ ชาวยุโรปอีกประเทศหนึ่ง ก็คือโปรตุเกส ครับ กลางคืนกลางคืนอันนี้ก็ทำเป็นที่ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ มีเครื่องดื่มให้ด้วย เครื่องดื่มบริการนะครับต้องซื้อนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าโอ้เด็กๆมา รับประทานอาหารกันที่นี่นะครับ มีศิลปินมาวาดภาพ จำหน่ายให้กับเรานะครับแถวนี้ นะครับแล้วก็ มีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณนี้ มีอาหารขายมากมายนะครับพี่น้องครับบริเวณนี้ ที่เข้าร่วมโครงการชุมนุมเยาวชนโลกนะครับใครที่มีบัตรชุมนุมเยาวชนโลกนะครับก็ มาแลกบัตรนะครับแลกอาหารได้ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านพิซซ่ากับเครื่องดื่ม เย็นๆชื่นใจนะครับเป็นพวกสปาเกตตี้ นะครับมี เครื่องดื่ม มีแฮมเบอร์เกอร์นะครับ มีเครื่องดื่มท้องถิ่น นะครับของประเทศนี้ นะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบอะไรก็ซื้อไป นะครับพี่น้องแล้วก็มีร้านขายของที่ระลึกนะครับเป็นเสื้อเป็นธงเป็นปากกาเป็นสายประคำนะครับ เป็นร้านขายอาหารน้ำปั่น นะครับมีสปาเกตตี้มีมันฝรั่งนะครับอันนี้ก็ มาจากสเปนนะครับ มีเครื่องดื่มมากมายนะครับที่บริการให้กับเรานะครับ พี่น้องครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามการไลฟ์สด นะครับซึ่งผมก็ได้มา เรียกว่าจุ่มตัวอยู่ที่ กรุงลิสบอนแห่งนี้ในงานชุมนุมเยาวชนโลก นะครับซึ่งเป็นเดียวกับพระศาสนจักรสากล ก็เป็นการก้าวเดินไปด้วยกันอีกก้าวหนึ่งที่เป็นก้าวที่ใหญ่ แล้วก็สำคัญด้วยนะครับสำหรับ บรรดาเด็กๆและเยาวชนนะครับซึ่งพระสันตะปาปาฟรังซิสนะก็ได้ให้ความสำคัญ นะครับไม่เพียงแต่เด็กและเยาวชนเท่านั้นแต่ว่าบรรดาผู้สูงอายุ นะครับเพื่อที่เราจะก้าวเดินไปด้วยกัน อย่างมีความหมายนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกคนได้โชคดีและเดี๋ยว อีกประมาณสองชั่วโมงนะครับซึ่งตรงกับประเทศไทย นะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับบรรดาเด็กๆและเยาวชนก็จะ สวดสายพระคำ นะครับร่วมกันนะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้มีความสุข นะครับแล้วก็พบกันใหม่กับการไลฟ์สดถ่ายทอดสดของเรา นะครับขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
Euh, sur des questions morales.